ลายคนเนี่ยมองว่าการเกษียณเนี่ยเราอาจจะเก็บเงินแค่ไม่กี่บาท2 ล้านพอไหม แต่ว่าพอเรามาคำนวณจริงๆอะค่ะ ถ้าอยากจะใช้เงินเดือนนะคะ แค่ประมาณสัก 30,000 บาทต่อเดือนเนี่ยไปสักประมาณ 30 ปีอะยังจะต้องมีเงินนะคะ ประมาณเกือบ 10 ล้านบาท
อืม
ซึ่งสมมติถ้าเราเนี่ยไม่มีการวางแผนภาษี หรือว่าไม่มีการวางแผนด้านการลงทุนอะไรเลยอะค่ะ เงินที่จะไปถึงเป้าหมาย 10 ล้านบาทอะมันก็อาจจะทำได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ
อย่างที่พิมพ์บอกไปว่าถ้าอยากจะใช้เงินเดือนละประมาณ 30,000 บาทต่อเดือนไปประมาณสัก 30 ปีเนี่ยถ้าเรามีระยะเวลาในการเก็บเงินเยอะมาก 20 ปีเนี่ยแต่เราเลือกที่จะเอาเงินไปฝากธนาคาร ได้ผลตอบแทนแค่ 0.5%เนี่ยเชื่อไหมคะว่าเราต้องเก็บเงินต่อเดือนถึง 34,000 บาทนะคะ
เพื่อใช้ 30,000 บาท
ก็คือเก็บเงินต้นอะเยอะกว่าเงินที่จะใช้ในอนาคตอีก เพราะว่าผลตอบแทนมันสู้เงินเฟ้อไม่ได้ ยกตัวอย่างเมื่อกี้เลยนะคะ ว่าถ้าเรามีการกระจายความเสี่ยงและผลตอบแทนระยะยาวของกองทุนอะให้อยู่ที่ประมาณสัก 6%เงินตอนแรกที่ต้องเก็บ 34,000 ต่อเดือนนะคะ อาจจะลดเหลือแค่ 20,000 ต่อเดือน ก็คือน้อยกว่าเงินต้นแล้ว
อืม
แต่ที่สำคัญอะอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ได้ลงทุนต่อหลังเกษียณ พอเกษียณปุ๊บ 60 ปุ๊บเราเอาเงินฝังตุ่มเลยที่บ้าน
ค่ะ
แต่สำหรับคนที่เขาวางแผนดีๆอะค่ะ หลังเกษียณเราก็ควรจะต้องมีการลงทุนต่อเนื่อง ถ้าเรามีการลงทุนต่อเนื่องหลังเกษียณน่ะจำนวนเงินที่จะเก็บต่อไปอะค่ะ มันก็จะน้อยลงไปด้วย
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ